ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเต้นอะไรก็ได้
What the fuck เฮีย
ก็ได้ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเต้นอะไรก็ได้
ให้ต่อยเต้นต่อยต่อยต่อยต่อ
ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเต้นอะไรก็ได้
โอ้ยกูตก โอโตบอททำงาน ยิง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 มายิงมาให้หมดเลย เฮ้ย อ้วยิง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 
ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเต้นอะไรก็ได้
โอ้ย เสียงปืนมันก็ดังเหมือนเดิมเลยนะ เนี่ยตอนนี้มีตอนนี้มีมีมีมอนเหรอวะฟาร์มปะ
จะเอาอีกเหรอ ไอ้เหี้ยนี่
ช่วยด้วยเงินหมดละใช่หมดละ
ไปกดเลย
มึงโดดให้กูหน่อยปะล่ะ
กดไปเถอะ
มึงดูกูโดดดิ สมเพชปะล่ะโอ้โหเร็วมาก
เฮ้ยกูตก
โง่ บูนบูนมันก็แซดอยู่นะเนี่ยถ้าวีด
มีบ้านแถวนั้นละปกติอยู่แถวนั้นแหละ
ไม่เห็นวะเห็นแต่ที่เสียเลือดอะอ้าบอสอยู่ไหนอะเอ้ยเจอแล้ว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 
แต่ปะ อ๋อไอ้พวกขี้นี่มันน่ารำคาญจริงเว้ย
เออ เออ เออโอ้ตัวบอสวิ่งเร็วมาก เออกูยิงตัวตีไกลให้เออ เออ
เฮ้ยเต้มันดูดเลือด
โอตัวบอสทำงาน
เออ
เฮ้ยมันก็มันก็มันอยู่นะปืนเนี้ย แบบโอตัวบอททำงานเลย ฮ่าฮ่าโดนกูไปดีไอ้ควาย
กดเลย อะไรไอ้เหี้ย ไปมานึง
ไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
เห็นกล่องนึง ไอ้ดอบ
อุ้ยเปิดเลย โอปาติโท
ให้หนูร้องให้หนูเต้น
วอย
แล้วจะหนอนไปไหนอ่ะ
กูไม่รู้ อ๋อมันยิงมันยิงป้อมปืนอยู่ตา เฮ้ยตาทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหกดสามมันไม่มีเหี้ยอะไรออกมาเลยนี่กูบอกมีกูมี Autobot ติดตัวเต้ Autobot กูมันยิงให้วะ
นี่ออโตบอท เดินอยู่เป็นคนไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยโอ้ยหนอน
โหมึงเกิดมาก็ให้กูเจอเลยเนาะไอ้เต้เต้เต้มาหากูเต้ไปยูนิโกงมากเต้ไปยูนิทางวิ่งไวยิงเร็วเจอบอสแล้วน่ะ
บอสเหรอ
อุ้ยอ๋อเฮียเจลลี่โอ้ยเต้เฮียบอสไฟมา
ฮะกิ้งก่าเหรอมาช่วยอยู่ช่วยอยู่เออสตันให้ สวย
ไหน
นี่ชื่อตัวนี้เหมาะกูมากฮะ
เต้ ไอ้เต้มึงมี skill แล้วบอกกู skill มึงอะ
มีแล้วมีแล้วพร้อมยัง
ตอนนึงโอเคเอาเลย skill กูบวกคีร้อยเปอร์เซ็นต์ skill มึงทำให้ยิงไวแบบว่าให้หนูร้องให้หนูเต้น
ยิงยิงต้ากูมี skill แล้วพร้อมยังอุ้ยอ๋อตายแล้วมั้ง
แล้วกูแข็ง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิง
ให้กู healing แต่กูเอาไอ้ที่อะไรไปฮิวก่อน
ให้ healing แต่ได้เกาะไอ้
เต้มีตังค์แปดร้อยป่ะคือเอาไอ้ที่นี่เต้วออีเต้
ไอ้ต้า ไหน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 ว่าอีอยู่ไหน สุรตะ
เฮีย เรามีวออีแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรอะเต้
เอ้า ฮะ ทำไมถึงมี
อย่าบอกนะว่าคือบอสเหรอ
เฮ้ยบอสอยู่ข้างหน้ามือตาข้างล่างอ่ะมี skill ละยิง
กูนึกว่าเรามีโดรน
ยิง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 กูมี skill ละตาเอายังยัง
อันนึงเต้กดเลยกดเลยมีแล้วกดเลยเรื่อยเลย
โอเคโอเคโอเคกระดาษซับซับ ยิงยิงยิงมันให้หมดยิงมันให้หมดยิงมันให้หมด
มึงจะตายเมื่อไหร่วะ
โอ้ยอะไรอะ skill อะไรอะถอยก่อน
พอแล้วบอกเลย
มี skill ละมี skill ละยิงเลย
เอาเลย
เฮ้ย skill มาอีกแล้วไอ้ตาเออลอย
skill ตายเถอะมึงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะน้องเริ่มโผล่ไหนเนี่ย
อืมเอ้ยได้ไงได้ได้ได้ตัวใหม่แล้วเนี่ยใช่ปะหรือมันคือหรือมันหรือมัน
หรอ
achievement วะ
ไม่รู้ว่ะ
เชื่อเราเขาเอาเรื่องเหรอตาน้อง เฮ้ยตาลูกตามาอีกแล้ววะน้องลูกตาเมื่อกี้เลยอะเฮ้ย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 ตรงกูมีเอ่อจิ้งเหลนจิ้งเหลนตาจิ้งเหลน
เอาเอาแต่กด skill
กดแล้วกดแล้ว เอาบักบักไปแล้วเอาจิ้งเหลนบักไปแล้ว
เฮียจิ้งเหลนแม่งมาฆ่ากู
กูมาช่วยแล้ว
โหมันเยอะจังอ่ะ เอาเลย หาบอสกันอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยจิ้งเหลนโผล่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเจอแล้วบอสอยู่นี่อุ้ยไอ้เต้อุ้ยต้ององค์กบาตไอ้เต้ เดี๋ยวก่อนเลย
อุ้ยเหี้ยตัวลูกตาสองตัว
ไปยิงเต็งลูกมันก่อน
โอ้ยยิงลูกก่อนยิงลูกก่อนครับทราบ ต้องอยู่ข้างในวะเดี๋ยวกูอยู่ข้างในให้กูอยู่ข้างในให้
มี skill กดเลย
ตาตาตาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มาจิ้งเหลนจิ้งเหลนสิบสองวิมี skill
ยิงเหรียญตาย
กด skill กด skill กด skill ตายไปหนึ่งตายตายไปหนึ่งตายไปตัวหนึ่งยิงตัวลูกตาตัวเล็กอยู่ยิงตัวเล็กอยู่ยิงตัวเล็กอยู่ยิงตัวเล็กอยู่
ไป ไปฟาร์มฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนแย่งกันฟาร์มเลย
โอเคยังกันฟาร์มยังกันฟาร์ม
บ้ามากมีเงินโคตรเยอะ
เชี่ยเงินเยอะจริงโอ้ยตกตก
ไอ้เหี้ยเต้โคตรเหี้ยเลยเว้ยกูกด skill แล้ว skill แม่ง drop ลงไปพื้นทิ้งไปนู่นเลย
ไอ้เหี้ยอันนี้ลดลดเลือดครึ่งหนึ่งทำ damage สองเท่าไม่เอาอะไอ้เหี้ยเอาให้คุณมีชีวิตรอดเดี๋ยว
ใช่คือ skill หมูให้หนูเต้นให้หนูเต้นนะอะไรก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูติดเอาเพลงที่มาจากหัวกูที
ให้ต่อยเต้นนะนายไงนายเอาละต่อไปได้เป็นของจริงละเพราะว่าเราฮ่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 าละ
อืม
อุ้ยเอ้า บอสเหรอ
บอกแล้วนี่น้อง
บอสปะเนี่ย
ไม่รู้
ด่าอย่างงี้เนี่ยพี่แต่ว่าไอ้ปืนป้อมปืนมันไม่ตามมาดิ
เราก็ล่อเราเราก็ล่อบอสไปหาป้อมปืนนะ
โอ้โห
นี่มันไกลยังไงเต้มึงรีบไปไหนแล้วมันไกลยังอะ
ก็นั่นน่ะสิ
ได้กด skill ดิเฮียวิ่งเช้าอะ
ยิงได้ปะเนี่ย ถ้ากูไม่ยิงอ่ะอุ้ย
พี่ดอก
อุ้ย อุ้ยยิงแรงยิงแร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 ง
ได้กด skill ดิ
กดไปแล้วมาเลยกดอยู่ เอาทำไม skill มันสลับกันนะคุณเนต้า ทำไม skill กูเป็นเงี้ยแล้วกูกดกดอีกทียังไงให้มันเปลี่ยนเป็น skill นั้นนะต้ากูไม่อยากใช้ skill ล้าง buff อะเปลี่ยนไงอะ
มึงมี skill สองอันเหรอมึงกดตัวหรือเปล่ากด skill มึงอ่ะกด กด skill R ที่มันสลับอ่ะ
อ๋อ
ลูกหมุนอ่ะ
เอายังยังกดละ
ก็แสดงว่ามึงเก็บได้สองอันนะดิ
เออ เป็นโหมด เข้าใจละ ปกป้องเอาไว้ปกป้องต้าเอาไว้ บ้าจริงตัวหาอะไรก็ไม่รู้ ผมมีอัม reloading
อุ้ย
สิบห้าวิสิบห้าวิ โอ้ยเหี้ยตากู
แบบไม่ใหญ่จังอ่ะ
นั่นน่ะสิ เออ
โอ้ยเต้ไฟก็มีเฮีย โอ้เยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
<laughs> ตามไปดิกูตามไปดิ
เอ๊ะเงินมีเป็นหมื่นแล้วอะน้อง
เหนื่อยคนละมากเหนื่อยคนละมากยิงอยู่ อะไรคือไฟฟ้าวะกด E
ได้พอ
โอ้ย โอ้ย
ได้แป๊บนึงนะ
โอ้ยกดปุ่มเป็นตัวอะไรผมไม่รู้ต้าช่วยด้วย ต้องเสียเลือดเหรอ ไม่ใช่ต้องเสียเลือดจริงวะ
โอ้ยเกือบตายน้อง
แปดสิบแล้วไม่นึงนะกูรอเลือดฮิวก่อน มันมีอยู่มันมีอีกสองอีกเสาหนึ่งละ แล้วกูจะขึ้นยังไงกูโดดแค่เนี้ยตากดเอ้ยได้อยู่ เอาตัวจนตัวตายยิงมาให้หมดตายิงมาให้หมด
ยิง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  เอ๊ะมาดูเงินเราดิ
สองหมื่นบ้ามากต้าเราต้องไปไหนอีกอะ น่ะต้อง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 ไปตรงฟ้าฟ้าเว้ย
ไอ้หลัง ฟ้าฟ้าอะไรวะ
อะฟ้าฟ้าเห็นปะน่าจะต้องไปตามทางนั้นอะแบบว่ามันน่าจะเป็น quest อะ หอมมาเหยียบมาเหยียบข้างใน
มันผลักกูออกอะ
นั่นไหนบอสวะ
เดี๋ยว
โอ้เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลย เข้าไปข้างใน
เดี๋ยวรอบรอบนี้มีของนะมีของให้ใช้นะมีของให้แลกก่อน
เก็บตายิงมันยิงมันยิงมัน มอนมันเวลสี่สิบแล้ว
มันมีแสงฟ้าฟ้าใช่ปะ
อ่าใช่เออเออว่ะโอ้
วิ่งหาแสงฟ้าเนี่ยเต้แสงสูงสูงอะวิ่งหาแสงสีฟ้า
มันเป็นที่โดดอะโอ้อ๋อโดดขึ้นไปบนเหรอ โหตาตาโดดขึ้นมาเลยตาโอ้โหน่ากลัวมาก
ไอ้เต้
มึงขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวนี้เลยมึงลองขึ้นมา
ปีสูงสูงสูง
ถ้ามึงขึ้นมามึงรู้เลยว่าไม่น่ากลัวมากเพื่อน
What the fuck ให้หนูร้องให้หนูเต้นอุ๊ย
โอ้ชิบอสจริง
ให้หนูเต้นอะไร เฮ้ยบอยปะเนี่ย
ไอ้บอย
โอ้โหแต่กดฟิว
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว โอ้ยแม่ง
อย่าโดนนะกูว่าโดนทีเดียวตายอะ ทำไมมันว่า
<laughs>
เอ้ยมึงยิงมันกูยิงไม่ได้มันไล่กู
ตามกูแล้วตามตามกูแล้ว
ไอ้เท่งโคตรไหว
โดน <laughs> มันโคตรแซดอะเพื่อนโคตรแซดเฮ้ย
เฮ้ยไม่หาย
อะไรอะ
กดทำวะ
อุ้ยอุ้ยท่าอุ้ยโดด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 กด skill ตากด skill ยิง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  มาตามมึงเลยแล้วต้า
กูอยู่ข้างบนแล้วเต้กูรอดแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยมันโดดได้ไอ้กูหายตัวได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เต้มันโดดหาไปหามึงโดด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 
เฮ้ยโอ้
วายวายตกตกวาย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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮียผิดอัน
เต้มันโดดเต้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 
มาอีกแล้ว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  อุ้ย ชิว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 
ไอ้เต้ไม่โดดโคตรไวอะ
skill วออีตาตา
เฮ้ยถ้ามันตายกูขอ skill ปิดนะ
เอ้ยนิดนึงนิดนึง โอ้ยตาตาตาโอ้ย เอาเลยเลยยิงเลย
ให้มันเหลือพันหนึ่งอะ
ยิงเลยยิงเลย อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะจะบอกนะว่าเป็น
ไป
phase ต่อไปอะ
โอ้โห
โอ้โห บ้าจริงเราโดนมันเล่นแล้วป้าต้องยิงเว็บต้องยิงเว็บลูกน้องให้หมดวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแรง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  skill มาแล้วยิง
เต้ทำไมตรงพื้นที่มันเยอะจังวะฟรีพันอยู่ไหนอะ
ใต้มึงอะ
อ๋อ
ข้างล่างมึงอะ
หมดอ่ะ
หมดแล้วมั้ง โอ้โห
โอ้ โหไอ้เหี้ย เต้ตอนนี้มันมีลูกน้องด้วย
เชียไม่ง่ายวะ อุ้ยโหเฮีย skill วงใหญ่ด้วย
skill อะไรเต้
มันทุบแล้วมันกระจายเป็นวงกว้างไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยของกูเนี่ย
เนี่ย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 สองวิต้าเป็น skill ไป skill แล้ว เฮ้ยเฮียท่าเฮียเลยเนี่ย
เฮ้ยเต้อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไรท่าเฮียอะไร มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว Heavy Machine Gun อุ้ย ท่าอะไรไม่รู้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  โอเคเข้าใจแล้วก็คือเดินอย่าเดินอย่าโดนอะ
ใช่แต่กูอยู่ข้างบนแล้ว
อุ้ยโอ้ตามตามมาแล้วต้า ตัวเล็กเยอะมากตัวเล็กเยอะมาก
ตัวใหญ่ไม่น่ากลัวตัวเล็กก็น่ากลัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยยา skill ยิงต้ายิง
เต้เต้เต้ตายลองนะ
ไม่ไหนแล้วต้าบอสอยู่ข้างล่างบอสอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่กูอยู่กูอยู่กูอยู่ใต้ตีนมึงอยู่ใต้ตีนมึง เดี๋ยวกูดึงมาให้ แหวนจัดกูแหวนจัด
โอ้มันเป็นเหี้ยที่อยู่ใต้ตีนกู
อืม มันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
เฮ้ยเต้มโดน
เล่นเลยสองพันแล้วต้าเคลียร์เลยอุ้ย เฮีย วิ่งก่อน
ไอ้เต้มันมันยังไม่ตายอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยกี่เฟสเนี่ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมันดูดของ
โอ้ยมันดูของไปหมดเลย
เฮ้ย
เอากูกากแล้วอุ้ยทำไงอะ
แล้วกูจะ ฆ่าไงอ่ะ
อ๋อยิงคืนยิงเอาของคืนยิงเอาของคืนยิงเอาของคืน กลับมาแล้วกูกลับมาแล้วสัตว์ มาดิมาดิ
เฮียของกูคืนมา
ยิงมาดิยิงมาดิยิงเอาของขึ้นยิงเอาของขึ้น เอาวะ
จบไปไง
เชียร์ทำได้ต้า
Domination Immunity
ยิงเหรอ
Find a way to retrieve a rescue หายาหายาทางออกเต้
หาทางออกเหรอจากที่นี่นะ
เออใช่
แล้วทางออกคือทางไหนอะนี่ป่ะเนี่ยกลมๆฟ้าๆนี่ป่ะเนี่ยเฮ้ยจริงเข้ากลมๆฟ้ามาต้า
จะเข้ากลมกลมฟ้าเหรอ
กลมๆฟ้าหรือว่าโดดโดดมาเลย
โดดไม่ได้
กลมๆฟ้าต้าแล้วก็วิ่งมันจะมีให้ให้เราไปยานต้าจำจำตอนแรกได้ป่ะยานอะ
ที่ก็จะพังสองนาที
มาเร็วต้าน้อง
ได้กดได้กด skill หน่อย
ได้เลยวิ่งมา
ไอ้เต้เหี้ย
<laughs>
กูไม่ทันกูวิ่งช้าไอ้ เหี้ยที่ก็จะพังเลยทุกคน
ไอ้เหี้ยต้องมายืนต้องมายืนในนี้ก่อน เอส เค ตรงนี้ก่อนสาม
ได้ยังเต้
สอง หนึ่ง เอามามากดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อุ้ยติด speed ติด speed ติด speed มาแล้วมาแล้ว
มันบอกให้ defense
กูรอไอ้เหี้ย
defense ยานเหรอปกป้องยานเหรอ
เออดีคือยานใช่ยานกูจะพังวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอร้องละขอร้องขอผ่านเถอะ
รอแล้ว
โอ้ผ่านแล้วต้า โอ้ผ่านแล้ววะ
จะบอกยังไม่จบอ่ะ
วู้ฮู้ นี่คือจุดเริ่มต้นในมีอีกหนึ่งร้อยด่านให้คุณเล่น
เฮ้ย ว่ามันยังไม่จบเดี๋ยวอย่าบอกนะไปต่ออ่ะ
ไปกันต่อ ไปกันต่อ อุ้ยตาดูยานโอ้โหอุ้ย เฮีย
เนี่ยแม่งสายไปทั้งดวงเลย นี่คือจุดเริ่มต้น
คุณยังเหลืออีกหนึ่งร้อยดาวที่คุณต้องไปสู้
ริสค์ออฟเรน สองเป็นกอซิลล่าเหี้ยอะไรนะ
เอาจบแล้วเหรอ
โฮโปเกม อ้าว เต็มแบบเต็มมันจบแล้วแต่กด skip ไปเต้
เอาจบแล้วเหรอ
จบจบจบจริงเต้
จบ